สวัสดีครับทุกคนผมอยู่กับผมนะครับโฟกัสสองห้าศูนย์ครับก็ที่เห็นผมเป็น skin ผู้หญิงก็เออผมขี้เกียจจะเปลี่ยนเป็น skin ผู้ชายนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องที่จะมีเสียงเพลงเป็นจิ้งเสียงเพลงประกอบคลิปเป็นจิ้งหรีดดังเป็นบางช่วงแล้วก็เสียงที่ ฝนเพิ่งหยุดตก อันนี้คือฝนเพิ่งหยุดตกทุกคนโอเคมาก่อนไปดูคลิปก็อย่าลืมกดติดตามช่อง ช่องโฟกัสสองห้าศูนย์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรายืนยังไงเนี่ย แล้วอย่าลืมกดไลค์นะครับหรือว่าดูคลิปนี้จบก่อนค่อยกดไลค์ก็ได้แต่เมื่อกี้ผมก็ยังสงสัยเรายืนยังไง แอบไม่ใช่เมื่อกี้โอเคทุกคนมาเราก็อยู่กันในแบบ one block เป็นที่เช่นกันที่เช่นเคยผมเอานั่นไง ไม่รู้ว่ามือไปปิดลำโพงก็เปล่า หายไปนานจากการที่ผมป่วยเป็นโควิดแล้วทุกคนผมก็หายไปนานมากเลย อันนี้คือ ผมพยายามจะลงคลิปนี้ให้เร็วที่สุดแล้วกันเนาะคลิป Roblox เออฟอปป้าเมื่อกี้มันคือคลิปดอง ที่จะตัดก็ไม่ได้ตัดเนื่องจากผมป่วยเป็นโควิดเนาะ ก็ นานพอสมควรที่ไม่ได้ทำแล้วก็สอบติดสอบด้วย ถ้าถามว่าผมเข้าห้องสอบแล้วไงเหรอ ผมได้แน่นอนทุกคน ได้สอบทุกคนใช่ได้สอบ ไม่รู้ว่าชะตากรรมของคะแนนมันจะเป็นยังไงนะโอเคสำหรับคลิปนี้เราจะมาทำฟาร์มข้าวขนาดใหญ่ทุกคนอันนี้คือขนาดเล็กที่ใช้พื้นที่แบบคุ้มค่าจริงๆดูดิ แล้วผมเอาน้ำนี้มาจากไหนเหรอ อ่ะ ผมไม่ได้ถ่ายตรงนั้นไว้ลืม ก็คือนี้ผม craft เอาเหล็กไป craft cauldron มาใช่ไหมแล้วผมขุดไปดีๆมันได้หีบ ที่มีขวดน้ำยาอยู่ดูนะเกิดอะไรขึ้นต่อดูนะทุกคนดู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  ถ้าผมหาของไม่เจอก็ช่วยบอกผมทีนี่ไง ก็นึกจะหาไม่เจอซะแล้วนี่ เออขอถังหน่อยถังน้ำถังน้ำ ทุกคนได้ยินเสียงจิ้งหรีดไหมทุกคนพวกแมลงผมได้ยินเสียง ฝนเพิ่งหยุดตกทุกคนเสียงก็จะเยอะขนาดนี้แหละ ก็ขอโทษแล้วกันนะครับ นี่ดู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  ขวดมา ไม่มีเสียงใครเมื่อกี้ น้ำหนึ่งถังเท่ากับ น้ำหนึ่งล้านถังทุกคนไป เนี่ยแค่เรามีขวดแก้วสักขวดหนึ่งอะชีวิตก็สบายแล้วทุกคน อัจฉริยะมาก นั่นก็คือเหตุผลที่เราจะทำฟาร์มข้าวซึ่งฟาร์มข้าวมันทำอะไรเหรอ เราก็มีวัวเห็ดเราจะฟาร์มข้าวทำอะไร โต๊ะ enchant ไหม ทำโต๊ะ enchant ไหมทุกคน หรือว่าทำอะไรดี ทำปุ๋ยดีกว่าอะปุ๋ยเพราะว่าเรามีแกะแค่ตัวเดียวเนาะก็เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยสำหรับแกะอีกตัวหนึ่ง
เออคุณสัตว์ครับกรุณาไปที่อื่นหน่อยได้ไหมครับ ก่อนที่คุณจะตกโลกตายซะก่อน
ไม่ อย่า อย่า ตายไป เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยเผลอไปฆ่าทุกคน โอเค ดังนั้นเราต้องเก็บของสำคัญไว้อย่างพวกทางพวกนี้ ปลาไม่ต้องสงสัยมาจากไหนทุกคนไม่ได้ขุดได้หรอก ตก ตกปลามา โอเคทุกคนมา ไหนดูซิ ว่าเอาพื้นที่ขนาดไหนดี คือ one block เนี่ยเราก็อยู่ในพื้นที่นี้มันก็ เอ เอฟ เค ตลอดอะเนาะ ดังนั้นผมคิดว่าเราไม่ต้องเอาใหญ่มากก็ได้เนื่องจากโต๊ะ enchant ผมว่าอีกนานกว่าเราจะได้ทำ แล้วเราต้องการดินสักหกสิบ เอาหกสิบสี่บล็อกแล้วกัน หินนิดหน่อย เราต้องการถ่านนิดหน่อยด้วย ตอนนี้ผมเริ่มรวยแล้วทุกคน ผมรู้สึกท้อทุกคนยังไม่ได้ต้นไม้ยังไม่ได้ต้นกล้า ลามาตัวนี้ไม่ต้องถามมาจากไหนทุกคนรู้ดีอยู่ แต่ผมว่าพื้นที่มันแคบไปนิดนึง เนาะลามาเนาะ ผมว่าเราต้องขยายพื้นที่กันอีกนิดนึงทุกคน ดังนั้นเป็นการใช้พื้นที่ที่คุ้มมากดูโต๊ะคราฟดิ ประมาณนี้พอ ไม่ต้องถามด้วยที่ปรุงยามาจากไหนขุดได้ทุกคน ก็มันก็มาจากกล่องที่มีขวดยาพวกนี้แหละ ซึ่งถามว่าผมจะปรุงไหม ผมก็ไม่ปรุงนะ ผมไม่รู้ผมจะปรุงน้ำยาไปทำอะไร แต่เขาให้แอปเปิลทองมาเขาอาจจะให้รักษาวิลเลจเจอร์ก็ได้ อืม เราขอคิดการไกลแป๊บเราจะวิลเลจเจอร์ไปทำอะไร ทำอาชีพอะไรคุ้มสุด ทำอาชีพอะไรคุ้มสุด ทำอาชีพชั้นหนังสือไหมทุกคน เออไม่ไม่แต่เรายังไม่มีอ้อย เออเราจะไม่อ้อยหรือว่าในอนาคตเขาจะให้อ้อยมา อ้อยมันไม่สามารถใช้ปุ๋ยหวานแล้วหาได้เหมือนเม็ดข้าวใช่ไหม ไม่ได้ดิ ต้องใช้อะไรที่ทรัพยากร คนขายหินเหรอ อืม เราจะเอามาล่อไปทำอะไรถ้าเราทำคนขายหิน แล้วเราต้องใช้ถ่านเยอะมากในการทำหินเรียบ อืม เอาหินไปแลก sapling เหรอ อืม ขอคิดก่อน เออ ทุกคนยังไม่ต้องคิดก็ได้อะ ปูบล็อกไปก่อน เดี๋ยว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  อู้หูเกือบตก พวกแกสองตัวมาจากไหน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพวกวัวพวกนี้มาจากไหน นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อ มันเกิดเอง ทุกคนมันเกิดเอง นี่แหละข้อดีของการวางหญ้าไว้เฉยๆ ดังนั้นเข้าไป เดี๋ยวต้องใช้ตัวช่วย เราผมฆ่าเลยได้ไหมพวกวัวพวกนี้ เฮ้ยอย่าอย่าเก็บเก็บเก็บไว้ก่อน มอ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 อีกตัวหนึ่งหาย มอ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 นี่นี่นี่สองตัวละมอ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  นายเป็นสัตว์ที่เกิดเองสินะ ดังนั้นเดินลงไป ลงไป สัญญาว่าในอนาคตพวกนายจะได้กินข้าวอย่างอร่อยอร่อย ข้าวนี้เป็นข้าวราคาแพงมาก เนื่องจากต้องลงใช้การลงทุนสูงมากในการทำ เพราะนี่คือ one block เลยล่ะ เอาไป craft slab ให้หมดเลยไหม เออ น่าจะเอาหมดเลยไหมทุกคน ผมถามผู้ชมผู้ชมตอบมาผมก็ทำหมดอยู่ดี เพราะว่านี่คือคลิปมันไม่ใช่ไลฟ์สด แล้วแล้วผู้ชมถามจะถามไปทำเพื่ออะไร เออ นี่อัปเดตใหม่ ถ้าฝนตกแล้ววาง cauldron ไว้เฉยๆเนี่ย น้ำก็จะเต็มได้ตอนแรกผมกะว่าจะไม่ใช่น้ำจาก cauldron จากที่ฝนตกแล้ว แต่อยู่ดีๆเขาให้ขวดยามาเฉยเลย ผมก็ใช้ความอัจฉริยะของผมทำงานทำสักหน่อย อันนี้คือผมทำอย่างใสสะอาดนะเนื่องจากไม่ได้ใช้น้ำจากน้ำฝน ก็เขาให้ขวดยามาทุกคน ขอ รู้สึกขัดใจใช่ไหม เนี่ยขาดอีกสามอันเองเนี่ย ขัดใจใช่ไหมทุกคน อ่ะ ขัดใจก็ หยิบท็อตมา เราใช้ท็อตอย่างไม่คุ้มค่าเลย ท็อตแปะแล้วก็ปล่อยให้มันขัดใจตรงนั้นต่อไป สักวันผมต้องเอารั้วมาวางทุกคนเดี๋ยวเดินตก เราต้องการหินอีกนิดหน่อย เอาไปทำอะไร เอาไปอุดตรงนั้นเหรอ เอาไม่ใช่ อ่า เราจะใช้ทำจากหิน ทำจากไม้หรือทำจากดินดี ขอบ หินแล้วกันเนาะ หินแล้วกัน เออ ถามไป ท่านผู้ชมตอบ ผมก็ทำ ทำสิ่งที่ผมคิดอยู่ดี เพราะนี่มันเป็นคลิป มันไม่ใช่การไลฟ์สด ตรงนี้ผมจำไม่ได้แล้วผมเอามาทำอะไรนะ มาขังตัวสักตัวนึงแหละ ผมจำไม่ได้ ลืมเอาขวานมาเลย ลืมเอาขวานมาทุกคน คือใน one block นี้ผมเสียวอย่างเดียวเสียวตกมากที่สุดแล้ว โอเคเว้นมาหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม หนึ่งเออเออแป๊บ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  หนึ่งสองสาม อ่ะ ช่องนี้ ไงลามะ ตรงนั้นก็ อ่ามันก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ขยับอีกนิดนึงดีกว่า ไม่ค่อยใหญ่เลยอะ รู้สึกแคบๆเนาะ ขยับอีกนิดนึงก็เอาหินวางไว้ตรงนี้ ไม่ต้องใหญ่หรอกทุกคนฟาร์มข้าวอะ เอามาแบบเดียวน้ำหนึ่งช่องหรือว่าเอาแบบน้ำทางยาว ผมว่าคุ้มสุดเอาน้ำหนึ่งช่องดีกว่า เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไก่เกิดสองตัวเลย แจ๋วแต่จิ้งจอก มันอยู่ในนั้น ออกมาดิ เอาเอาลากไปอยู่ด้วยไหมทุกคนไก่สองตัวเนี้ย ผมว่าผมเอามือปิดลำโพงไปหลายรอบเลยนะ ปิดไมค์อ่ะทุกคน อ่าเราไม่มีเม็ดซีดเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รู้สึกเรามีอยู่นะ ไอ้เมล็ดเนี่ยอย่าบอกนะว่าไม่มีจริงๆอันนั้นแน่เอาตอนแรกคิดว่ามี รู้สึกว่าผมมีอยู่นะ ผมไม่เคยเอาไปหว่านให้ใครกินนะ จำได้ว่ามีอยู่ นี่นี่ได้ต้องเม็ดหนึ่ง อ๋ออ๋ออ๋อรู้แล้วไปไหน อยู่นี่อยู่นี่ <laughs> มันอยู่นี่ลืมลืมขอโทษทุกคนผมขอโทษปลูกเองลืมเองมานี่ตรงนั้นมี หมาจิ้งจอก และซึ่งมันเป็นศัตรูตามธรรมชาติของพวกเจ้า ดังนั้นไม่ดีไม่ดี มาอยู่นี่ ชั่วคราวไปก่อน ผมสัญญาเดี๋ยวผมแก้ อีกตัวหนึ่งอ่ะ อย่าบอกนะตกไปแล้ว ลงมาดี เอ้า อย่าบอกนะเพื่อนนายคนหนึ่งตกไปแล้วไม่ใช่คนดิตัวหนึ่งตกไปแล้ว ลงจากรั้วหน่อยครับ พี่พี่พี่ไก่ครับ อ๋ออยู่นู่นอยู่นู่นเออเออปล่อยมันไป แล้วผมจะไปทำอะไรนะอ๋ออ๋อทางน้ำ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  อยากตบไก่มากเลยแต่ไก่นี้แค่ตัวเดียวนี่สิ เอาแบบไหนดีน้ำหนึ่งช่องดูซิมันจะพอไหม หนึ่งสอง เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน น้ำมันไปได้สี่หรือห้าช่องแล้วลืมแล้ว สี่หรือห้า จะเอาห้าไหมเอาห้าแล้วกันทุกคน เอามา หนึ่งสอง ไม่ไม่ไม่ติดเกินไป เอ่อหนึ่งสองอืมตรงนั้นก็ติดกันไป หนึ่งสองสามสี่ ห้า ห้าอัน อ่ะตรงนี้คือตรงกลางหนึ่งสอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม เอาเอาค้างทุกคน สามแล้วสี่ เมื่อกี้ค้าง มันดูแปลกๆเนาะ นี่ไงตรงนี้มันกลางไม่สุดอะ เอาแบบไหนถึงไม่น่าเกลียดสุด ปูไปก่อน ปูไปก่อนเดี๋ยวคิดเดี๋ยวค่อยคิด ปูไปก่อนทุกคนเดี๋ยวค่อยคิด คือไม่ต้องเอาอะไรกับฟาร์มข้าวมาเพราะเรามีวัวซุปอยู่แล้ว นั่นสิผมจะเอาฟาร์มข้าวอ๋อจำได้แล้ว อู้อู้ เกือบกดเดินยาวแล้วไหมล่ะ เฮ้ย ผมนี่ก็ จะเดินตกสถานเดียวจริงๆ ไม่ ไม่ตาย monster ก็น่าจะตายเพราะโดนตกตอนนี้ phantom เริ่มเกิดแล้วทุกคนแต่ไม่ได้ถ่ายไว้ การเก็บข้าวจะเป็นอะไรที่เสียวสุดแล้ว อ่าเอาไงดี อ่า ทำแหล่งน้ำ infinity แถวนี้ชั่วคราวแป๊บหนึ่ง ชั่วคราวแป๊บหนึ่งทุกคน อุ้ยไข่ ดีนะเนี่ยที่สัตว์เกิดผมอยากให้แกะเกิดอะทุกคน แกะอยากให้แกะเกิดผมไม่น่าฆ่าแกะตัวนั้นไปเลย เกือบจะถึงแล้วไปต่อ ตรงนี้ไม่ใช่ทำอะไรเหรอลืมใช่ทุกคนผมลืมผมจะใช้ทำอะไรนะอ๋อขยายพื้นที่ไปตรงนี้เพื่อจะทำเป็นฟาร์มสัตว์ ไม่รู้จะได้ทำหรือเปล่า เอาไงดีให้มันน่าเกลียดเออเอาไงดีให้มันไม่น่าเกลียด ควายไหม เอาแบบควายไหม อ๋อหนึ่งสอง สามสี่ห้า เอ้า แล้วก็ หนึ่งสองสามสี่นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ถูกแหละ โอเค ใช้สองถัง แล้วก็เตรียมหลัง infinity มาเนาะ น่าจะได้แหละ แล้วก็เอาคาสแลบบูมาสักนิดนึง ต่อไปเลย สแลบหินสักนิดนึง โอเคถ่ายอยู่ทุกคน สำหรับคนที่เล่น one block จะทำฟาร์มข้าวหรือไม่ทำก็ได้ ผมว่าฟาร์มข้าวไม่ค่อยจำเป็น นอกจากคุณจะเผลอไปฆ่าวัวเห็ดซะก่อน นั่นแหละน่าจะจำเป็นอยู่ถ้าคุณเผลอไปกดพลาดฆ่าวัวเห็ดหรือคุณไม่อยากกินเบอร์รี่ซะก่อนนะ แต่ผมยังไม่ได้ฆ่าไงผมเก็บไว้ แบบ ปั๊บปั๊บปั๊บ อุ๊ยเลือหลัว ยังเป็นน้ำอยู่ไหม อ่ายังเป็นอยู่ ต้องเช็คด้วยเผื่อไม่ได้เป็นน้ำแล้ว อ่าทุกคนขัดใจเนาะมันเหลือหนึ่งอ่ะมันเหลือตั้งอันหนึ่งอ่ะ ทำอะไรดี ไม่มีใครเห็นหรอก โอเคมาขั้นต่อไป เดินไปเอาทีละอย่างสองอย่างชาตินี้ไม่เสร็จหรอกทุกคน เอาจอบมา รู้สึกเรามีจอบนี่ไง อยากปล่อยให้มันโตกว่านี้เหมือนกันนะแต่ไม่เอาดีกว่า เคได้มาหกเม็ด เอ่อก็คุ้มอยู่เนาะ อ่าหกเม็ดก็ดีก็ดีกว่าหนึ่งเม็ดอะ ทุกคนรู้ไหมตอนแรกผมคิดว่าเราต้องมีชีวิตโดยใช้น้ำหนึ่งถังผมเลยคิดฟาร์มข้าวแบบพี่เลนมากๆเอาไว้ทุกคนแต่ปรากฏว่าสมองผมมันคิดว่าเราสามารถทำน้ำสองถังได้ด้วยการเอาคนนั้นไปวางตากฝนแต่ผมก็คิดว่าไม่เอาดีกว่าผมรู้สึกว่านั่นไม่ใช่จุดประสงค์ของคนทำแบบเนื่องจากมันมาตอน หนึ่งจุดสิบเจ็ด หนึ่งจุดสิบแปด หนึ่งจุดสิบเก้า สักเวอร์ชันหนึ่งนี่แหละ และปรากฏว่าเขาก็ให้ขวดน้ำมาซึ่งมันก็ใช้กับเขาได้ซึ่งมันมีมานานแล้วผมก็เลยใช้ไปเลย ตอนแรกผมคิดฟาร์มข้าวแบบพี่เลนไว้แล้ว เกี่ยวจะต้องถ่ายภาพมุมสูงแล้วไหมล่ะ อ่ะบุกไปพี่เลนไปก่อน เพิ่มความเพิ่มความเร็วในการเจริญเติบโต ไม่ต้องไปเอาปุ๋ยให้มันทุกคนเดี๋ยวมันก็โตเองแหละ อ่าสิ่งที่เราต้องทำต่อไปนะครับท่านผู้ชมนั่นคือผมต้องเอาทำอะไรอ่ะ อ๋อได้เวลากินข้าว จานซุปจานข้าวจานข้าวทำไมจานข้าวมันหายไปอันนึง ช่างมัน หายเดี๋ยวครับใหม่ จานข้าวหายทุกคน สวัสดีกุ๊ก ผมไม่รู้ว่าคลิปนี้ผมเผลอมือปิดลำโพงเปล่าถ้าปิดก็ขอโทษแล้วกันนะทุกคน ปิดไมค์อ่ะ เพราะผมกับโทรศัพท์มันติดกับไมค์กับโทรศัพท์ผมมันติดอยู่ด้วยกัน ตักไม่ได้ ผมจะกินอะไรอะทีเนี้ย เอ้า ขมอนขมอนออกมา มันติดกันเกินไปอ่ะ ฆ่าสัตว์สักตัวหนึ่งไม่เป็นไรหรอก ยกเว้นไก่เก็บ อย่าอย่าอย่า อย่า จะกินอะไรอ่ะทีนี้ เอ้า ฆ่าวัว ตัวหนึ่งมันเป็นไรไหม เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น ทำไมมีควันลอยมาจากคอกนี้ สัตว์มันเบียดกันตายทุกคน ผมว่าสัตว์มันเบียดกันตาย ว่าแต่ใครทำถ้วยซุปผมหายไป เออนี่ โอ้ ประหยัดสักนิด ประหยัดสักนิดหน่อย เราต้องประหยัดดิน ทรัพยากรวันบล็อกหายากหมด แล้วที่ผมทิ้งสแลบหินไปทำ ทำไมไม่รู้ อืม เอามุมออก ตัดมุมออก เพราะมุมไม่ค่อยสำคัญสักเท่าไหร่ ค้างไปหนึ่งสเต็ปทุกคน ตัดมุมออกมุมไม่ค่อยสำคัญ แต่ตัดมุมแล้วมันดูน่าเกลียดอะ เอา เอาใส่ ใส่มุมก็ให้ตรงนี้ดีกว่า ตัดมุมแล้วมันดูน่าเกลียด ไก่ออกไป แล้วก็เอาไปไว้ไหนอ่ะ พวกนี้ก็เอาไปต่อยอดต่อ ใช้ทรัพยากรประหยัดกันนิดนึง ใช้สุรุ่ยสุร่ายเหมือนเอาชีวิตรอดธรรมดาผมก็ ไม่ได้ทำซีเอาชีวิตรอดธรรมดา หลังจากหนึ่งจุดเก้าเก็บมาอัปเดตมาผมไม่ได้ทำเอาชีวิตรอดแล้วอะ ตรงนี้เปลี่ยนเป็นหินเลยไหม เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลย เปลี่ยนเลยละกัน หมดยุคของพวกเจ้าแล้ว คือจริงไม่ต้องรีบวางก็ได้เพราะน้ำมันติด เออ อะ ตรงนี้น่าเกลียด ผมว่าเครื่องปั๊มหินถ้าขาดมุมผมว่าน่าเกลียดอยู่นิดนึง ใส่ไป ทุกคนว่าระยะมันถึงไหม ผมว่าถึงแหละ เออลงนิดนึงรู้สึกว่าตรงนั้นมันมีบันไดอยู่ใช่ไหม มีรู้สึกว่าเห็นบันไดอยู่นะ นั่นไง มีมีได้ไงผมไม่รู้ รู้แค่มีมี น่าเกลียดจัง อ๋อรู้แล้วมีได้ไง รู้แล้วมีได้ไง เออเหลืออันนึงอ่ะขัดใจอ่ะเอาไว้ เพื่ออะไรไม่รู้ โอเคงั้นทุกคนสำหรับคลิปนี้ครับก็ขอขอจบเพียงแค่นี้นะครับเนื่องจากเราก็ทำฟาร์มข้าวขนาดเล็กแต่ใช้เวลาทำนานมากเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกด Like นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ และอย่าลืมกดติดตามสำหรับคนที่ยังไม่กดติดตามด้วยนะครับงั้นสำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย คลิปหน้าจะเป็นอะไร จะเป็นเกม Minecraft หรือจะเป็นเกมอื่นหรือเปล่าก็คอยติดตามกันดูนะครับ หรือว่าจะเป็นเกม Roblox งั้นก็คลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย